ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะฮะในรายการฟุตบอลพาเที่ยว วันนี้เป็น EP ที่ผมไม่แน่ใจแล้ว EP ที่ 9 หรือว่าที่ 10 แต่วันนี้ณวันนี้ ผมกำลังเดินทางไปที่ชลบุรีนะฮะเพื่อนๆ เพื่อ ไปดูการแข่งขัน ฟุตบอลไทยลีกระหว่างชลบุรี FC กับเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะยังไง เดี๋ยว เราไปดูกันว่าเราจะเที่ยวยังไง แล้วก็ดูบอลยังไงนะฮะ เดี๋ยวเจอกันนะฮะ การเที่ยวมันก็ต้องครบเซต ทั้งเที่ยวธรรมชาติทั้งกิน ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ ก่อนการแข่งขันฟุตบอล นัดชลบุรี FC เจอกับเมืองทองนะฮะก็ ในการฟุตบอลพาเที่ยวก็เนี่ยฮะผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะฮะนี่ที่ขึ้นชื่อของชลบุรีก็คือ บางแสนนะฮะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันก่อนดูบอลนะฮะ
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.
นั่นแหละฮะเนี่ยสำหรับ อาหารฮาลาลหรือว่าชาวอิสลามนะฮะนี่ที่ชลบุรีหรือว่า อ่างศิลาฮะ ก็จะมีร้านยะหยาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสั่งอะไรนะฮะ นี่ครับ มาเที่ยวฟุตบอลพาเที่ยวนะฮะการเที่ยวมันก็ต้องครบเซต ทั้งเที่ยวดูธรรมชาติทั้งกินอาหาร นะฮะ อันนี้เป็นมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงพร้อมกันเลยนะฮะ เดี๋ยว ขอกินก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกัน ที่ไหน จะไปเที่ยวที่ไหนอะไรอีกหรือว่ายังไงหรือว่าจะไปที่สนามก่อนแล้วก็ดูกันนะฮะเพื่อนๆ ครับเมนูวันนี้เรามีอะไรบ้างฮะ
มีส้มตำกุ้งสด หมึกนึ่งมะนาว แกงส้มชะอมทอด ไข่ปลาริวเรียวกิว แล้วก็ทอดมันกุ้ง ข้าวผัดปู
นี่ข้าวผัดปู ที่นี่เป็นร้านประจำของเรานะฮะถ้าเรามาชลบุรีหรือว่าบางแสนใช่ไหม
ใช่
นี่บรรยากาศ นะฮะ บรรยากาศทะเล ธรรมชาติอ่าวไทยฮะ แล้วก็กับอาหารทะเล
เป็นร้านอาหารฮาลาล ที่อยู่ ใกล้ๆบางแสน ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่างศิลาเนาะอ่างศิลา
โอเคเดี๋ยวเรากินก่อนนะฮะ ครับระหว่างรอฟุตบอลเตะ ทุ่มหนึ่งนะฮะพวกเราตัดสินใจแล้วเดี๋ยว ไปเที่ยว นั่งเล่นที่บางแสนดีกว่า เพราะไหนๆนี่คือหน้าร้อน นี่คือ high season หน้าร้อนสำหรับทะเลบ้านทะเลของประเทศไทยเราก็ต้องไปรับ ลมแดดไอแดดของทะเลดังนั้นเราไปที่บางแสนดีกว่านะเดี๋ยวไปดูกันว่าคนที่บางแสนตอนบ่ายๆเมื่อกี้ตอนเช้าใช่ไหมตอนบ่ายๆว่าคนจะเยอะไหมแต่ผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะเยอะ นะครับเดี๋ยวไปดูกัน ครับเนี่ยเราอยู่ที่หาดบางแสนนะฮะ ตรงแหลม สักอย่างฮะที่ เยื้องๆมาทาง อ่างศิลาฮะ อันนี้ก็ระหว่างที่เรา ถ้าเรามาดูบอลจากจังหวัดเนี่ยฮะระหว่างดูบอลก็เราได้มาเที่ยวพักผ่อนด้วยฮะ เนี่ย อันนี้ก็รอเหลือเวลา ใกล้แข่งขันสัก2 ชั่วโมงเดี๋ยวเราไปหน้าสนามเพื่อดูบัตรระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันที่หน้าสนาม ครับ เดี๋ยว ก็ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปที่สนาม ชลบุรี FC Stadium แล้วฮะ ก็ ถ้า เป็นต่างจังหวัดก็จะเป็นทริปอย่างนี้นะฮะ เหมือนมาพักผ่อนนะฮะ ถ้ามาที่ชลบุรีก็เนี่ยครับ ก็มาพักผ่อนระหว่างรอเกมมาสัก หนึ่งวันก่อน หรือว่าใครจะมาตอนเช้าวันก่อนแข่งขันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หาที่พักหาอะไรฮะ เพราะอย่างที่บอกคือชลบุรีบางแสน ก็ยังเป็นเสน่ห์ของมันอยู่นะฮะบางแสน ยังไง เสน่ห์ของบางแสนก็ยังน่าสนใจอยู่นะฮะ ลองมาเที่ยวนะฮะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ผมอยู่ทางแหลมแท่ง แต่ถ้าเป็นฝั่งบางแสนจริงๆก็คืออยู่ฝั่งนู้นนะฮะ นี่ครับนู่นคือเป็นหาดบางแสน และนี่คือ เสน่ห์ของ การเที่ยวดูบอลนะฮะ ก็ ถ้าใครดู คลิปของผมแล้ว แล้วก็มีแรงบันดาลใจมาเรามาเที่ยวด้วยกันนะฮะ คือเราได้กีฬาด้วย แล้วก็ได้เที่ยวผ่อนคลายวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะฮะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวผม จะเดินทางไปที่สนามแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันหน้าสนามนะฮะ ครับมาถึงสนามที่ชลบุรีแล้วนะฮะ ก็ ถ้าใครจะมาที่ชลบุรีก็ต้องมา จอดรถที่รับฝากจอดรถนะฮะ ซึ่งมีหลายที่นะฮะ อันนี้เราก็กำลังเดินเข้าสู่สนามนะฮะ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศของ ชลบุรี FC นะฮะ เดี๋ยวเรา จะพาเพื่อนๆไป ที่ช็อปของชลบุรีก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปดูก่อนตามธรรมเนียมนะฮะ เพราะสนามแต่ละสนาม ก็จะมีช็อปขายของที่ระลึก เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีอะไร นี่เดี๋ยวสัมภาษณ์วัยรุ่นก่อนวัยรุ่นครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลง YouTube นะ นี่แฟนๆชลบุรีนะฮะนี่
ผมหล่อไหมผมหล่อไหม
เป็นไงวันนี้
ผมหล่อ
เป็นไงวันนี้สกอร์เป็นไงเนี่ย
3-0ครับไม่ต่ำกว่า 3 เม็ด
3-0 นี่เป็นไงอ่ะเดี๋ยวขอบคุณมากครับ แล้วไปเข้าไปดูบอลป่ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ นี่ครับนี่คือความน่ารัก ของแฟนบอลนะครับไม่ว่าจะเป็น รุ่นเยาว์ หรือว่ามีทุกรุ่นนะฮะ ฟุตบอลเป็นกีฬาของคนทุกรุ่นนะฮะ เป็นไง เดี๋ยวเราไปดูว่าในช็อปมีอะไร เนี่ยครับโอ้คนเยอะมากเลยครับในช็อปเดี๋ยว เก็บบรรยากาศรอบนอกก่อนนะครับเพื่อนๆนี่คือ ช็อปของชลบุรีเอฟซีนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับ เพื่อนของผมคนหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว เนี่ยครับเพื่อนๆที่ผม บอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวจะมาเจอนี่คือ ผมภูมิใจมากครับได้ดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนเนี่ยฮะนี่คือ คุณหนุ่ม เป็นผอ. ศูนย์ฝึกเยาวชนของชลบุรีนะฮะเดี๋ยว เพื่อให้เป็นเกียรติแก่รายการเดี๋ยวให้คุณหนุ่มช่วย พูดอะไรสักหน่อยฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มรัชกิจ กชาสุวรรณนะครับ ปัจจุบันก็ เป็นผู้จัดการฝ่ายเยาวชนสโมสรชลบุรีเอฟซีก็ดูแลเยาวชนทั้งหมด แล้วก็ดูแลเรื่องอาคารสถานที่ของสโมสรชลบุรีเอฟซีก็วันนี้ก็ถือว่า ดีใจที่ได้มาเจอเพื่อนที่ โอ้เกือบ 20 ปีแล้วมั้งฮะไม่ได้เจอกันแต่บังเอิญว่า
ใช่ครับ ก็ตั้งแต่
มีฟุตบอลเหมือนกัน ก็เลยทำให้ ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ รายการฟุตบอลพาเที่ยวในสัปดาห์นี้ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอต้อนรับรายการนี้มาสู่สนามชลบุรี UTA ชลบุรีสเตเดียมนะครับ วันนี้ก็เราก็มีแมตช์ ใหญ่ก็คือชลบุรีต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ บรรยากาศรอบๆก็น่าจะเห็นกันไปบ้างแล้วว่าตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะแข่งขันแล้วนะครับ ก็ยังไงอย่างที่บอกครับ ต้อนรับทุกคน สู่ชลบุรี FC นะครับ ผมอยู่วงการฟุตบอลบังเอิญมาเจอเพื่อนที่ชอบฟุตบอลเหมือนกัน ก็เลย คุยกันรู้เรื่องนะครับ วันนี้ก็ อยากจะฝากไปถึงน้องๆเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆ3จังหวัด หรือทางใต้ทางโซนภาคใต้ที่อาจจะคิดว่าตัวเองขาดโอกาสจริงๆปัจจุบันโลกมันไร้พรมแดนครับฟุตบอลมันไร้พรมแดนขอให้ เด็กๆหรือว่า คนที่สนใจฟุตบอลมีแค่ความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเอง รับรองได้ว่าปัจจุบันเนี่ยโลกฟุตบอลมันกว้าง อยู่ที่ไหนเก่งอยู่มุมไหนของประเทศอยู่ที่ไหน มันก็มีสื่อไปถึงหมดนะครับ ยังไงก็ฝากให้ทุกคน ที่มีความฝันอยากเป็นนักฟุตบอลหรืออยากทำงานเกี่ยวกับฟุตบอล ขอให้พัฒนาตัวเองเพื่อรักษาฝันแล้วก็ก้าวไปให้ถึงความฝันตรงนั้น ไม่จำเป็นว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ขอให้ทุกคน มีความฝันตั้งใจโชคดีกับ ความฝันของตัวเองแล้วก็ทำความฝันให้ประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ
เนี่ยนี่คือ โค้ชหนุ่มนะฮะก็คือ เป็นเพื่อนสมัย
โอ้
เรียนปวสตั้งนานที่ภาคใต้นะ
ปี ถ้าปีก็
ฮะ
42 42นี่ก็กี่ปีละ 20 20 ปีพอดี
20 ปีแล้ว ทีนี้ก็ดีใจเพราะผม ได้รู้จักหนุ่มเนี่ยครับโค้ชหนุ่มนะครับคุณหนุ่มเนี่ยฮะก็คือบอกว่าเป็นคนที่ชอบบอลจริงๆอย่างอยู่ที่หอผมก็ยัง เข้าไปดูบอลที่ห้องหนุ่มเลย
อ่า
นะเสาร์อาทิตย์นะฮะ
อ่า ใช่
แล้วก็ผมยังเคยเห็นหนุ่มไปดูบอลที่สนามดูปเตมีซึ่งมันใกล้โรงเรียนเราอยู่
อ่า ใช่ใช่
เรื่อยๆนะ
อ่า
เนี่ยฮะนี่ครับฝากน้องๆแล้วก็ผมทางชลบุรีมีแนวทางที่จะพัฒนาเด็กยังไงบ้างครับตอนนี้
คือจริงๆชลบุรีเอฟซีของเราเนี่ยเนื่องจาก เป็นสโมสรที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเยาวชนอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ย เยาวชน ทั่วประเทศเนี่ยก็ หลายๆคนก็มีความฝันว่าอยากจะมาอยู่ที่ชลบุรีเอฟซีเพราะว่าเห็นว่าพอมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยทางสโมสรให้การสนับสนุนผลักดันส่งเสริม เรื่องจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพเพื่อให้ทุกคนสามารถเลี้ยงชีพได้เลี้ยงครอบครัวได้เหมือนเด็กหลายๆคนอย่างเด็กที่ดูแลอยู่ทุกวันนี้ ก็มีเด็กจากทางนราธิวาสก็มีที่มาคัดทดสอบฝีเท้าแล้วก็เข้ามาอยู่ที่นี่ได้ล่าสุดก็มีเด็กจากปัตตานีหรือเด็กจากสงขลา ก็มีเกือบทุกรุ่นที่เข้ามาอยู่ที่นี่ซึ่งอย่างที่บอกว่าปัจจุบันเนี่ย จริงๆด้วยความที่โลกไร้พรมแดนนั่นแหละทำให้ แมวมองหรือทำให้ผมได้รับข้อมูลจากคนรู้จักจากคนรอบๆที่อยู่ในวงการฟุตบอลทางภาคใต้ว่ามีเด็กคนนี้มีความสามารถลองมาทดสอบดูไหมลองมาดูไหมนี่คือโลกไร้พรมแดนของฟุตบอลจริงๆ
ใช่ครับเพราะตอนนี้โซเชียลมันก็สามารถ
ใช่
ที่จะทำให้เด็กเกิดได้นะ
ใช่ใช่
ยังไม่เหมือนกับสมัยก่อนเดี๋ยวนี้มีโอกาสมากกว่าและที่สำคัญที่ Academy ชลบุรีเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องฟุตบอลเป็นที่หนึ่งและเรื่องการเรียนเขาก็สนับสนุนเต็มที่นะฮะ
ไม่ได้ทิ้งเรื่องการเรียนแต่เพียงแต่ว่าคือมาที่นี่มาเป้าหมายหลักก็คือเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
เพื่อให้รู้เป้าหมายหลักคือเป็นฟุตบอลอาชีพแต่เราก็ยัง
ใช่
สนับสนุนการเรียนอยู่นะ
แต่เด็กหลายคนก็ พอได้ตรงนี้มาแล้วเนี่ย ด้วยความที่ โลกปัจจุบันมันเป็นโลกที่ไร้พรมแดนมันเลยทำให้ สิ่งยั่วยุอะไรหลายๆอย่างทำให้เด็กหลายคนก็ออกนอกลู่นอกทางไปด้วยเรื่องพวกนี้เยอะเหมือนกันี้
อันน ก็ต้องสำคัญมันอยู่ที่น้องๆมีโอกาสและก็น้องๆรับโอกาสตรงนั้น แล้วอยู่ที่น้องๆแล้วจะรักษาโอกาสนั้นได้ยังไงนะ
อ่า ใช่ ใช่ถูกต้อง
โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ทางรายการต้องขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอกันในสนามนะฮะ
โอเคครับโชคดีครับเมืองทอง
โอเค ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ก็ครึ่งแรก ได้แข่งขันจบไปแล้วนะฮะ ก็ยังไม่มีสกอร์นะฮะส่วนผมเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าสนามเลยนะฮะเพื่อนๆ ติดคุยกับเพื่อนนาน ไม่ได้เจอกันนานยังไงเดี๋ยวครึ่งหลังเดี๋ยวผมจะเข้าไปเก็บบรรยากาศในสนามนะฮะเดี๋ยวเจอกันในสนามนะครับ ครับบรรยากาศ ตอนพักครึ่งแรกก็แฟนๆเมืองทองก็ได้ออกมา ดื่มน้ำดื่มท่าแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปในสนามแล้วนะฮะเพราะในสนามเริ่มการแข่งขันแล้วนะฮะเดี๋ยวขอตรวจบัตรก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันนะฮะ นะครับเนี่ยเราอยู่ในสนามแล้วนะฮะ นี่บรรยากาศนะฮะ ครับตอนนี้ก็ ชลบุรีได้ฟาวล์เลยฮะ ตรงหัวกะโหลกพอดีเลยฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ครับบางคนสั่งตั้งกำแพงแล้วนะฮะ5 คนนะฮะ ไอ้ ใครอ่ะ ใครอ่ะพี่อ๋อ ไอ้ ปรเมศเหรอไม่ใช่ เอาปรเมศเราดีกว่า ชลบุรีใช้ลูกสูบฮะ เตะอัดด้วยกำแพงเมืองทองนะ บอลไม่ขาด เคลียร์ได้ครับ เมืองทองเคลียร์ได้นะฮะ เมืองทอง เมืองทอง เอาครับเข้านาที55แล้วฮะชลบุรียังบุกต่อเนื่องนะฮะ เมืองทองกลายเป็นฝ่ายรับนะฮะ ครับนาที 67เมืองทองทำฟาวล์ชลบุรีแล้วก็เมืองทองได้ใบแดงนะฮะ ครับเหลืออีก ไม่กี่นาทีประมาณ 20ข้างสนามโค้ชโอ้ของเมืองทองเรียกผู้เล่นมาปรับแผนใหม่นะฮะ คือมีทีมเมืองทองได้โดนใบแดงนะแต่ยังไม่มีรายงานนะฮะ แล้วเกมยังเหลืออีกประมาณ 20 นาทีนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าโค้ชโอจะแก้ไข สถานการณ์นี้ได้ยังไง ครับเมืองทองได้ หลังจากเสียผู้เล่นไปหนึ่งคนแล้วก็ได้ ประตูขึ้นนำชลบุรีนะครับ โอเคครับ ครับหลังจาก ที่เมืองทองขึ้นนำที่เมืองทองเสียผู้เล่นไปหนึ่งตัวแล้วก็ขึ้นนำชลบุรีในนาทีที่ 74 นะฮะ และก็จากนั้นมาโค้ชโอของเราก็โดนใบเหลืองนะฮะ ผมไม่แน่ใจฮะที่อยู่ตรงนี้คือได้กล่าวว่าโค้ชโอโดนใบเหลืองด้วยนะฮะแต่ยังไงก็ไม่เป็นไรครับเหลือเวลาอีกไม่มาก ยังไงก็ต้อง นำ3 แต้มกลับบ้านนะครับ ครับสำหรับผู้ชมในสนามวันนี้ประมาณ 6,902 คนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ อีกหนึ่งแมตช์ที่คลาสสิกครับเพราะถ้าในไทยลีกต้องเป็นคู่นี้นะฮะชลบุรีกับเมืองทอง ศึกอัลกาซิโก้ฮะ ครับก็หลังจากที่เมืองทองได้ประตูขึ้นนำแล้วก็ มีเหตุการณ์อะไรมากมายในสนามนะฮะแล้วก็เกมก็ปะทะกันรุนแรงมากขึ้นนะฮะในเกม ป้ายอง เมืองทองยูไนเต็ดกีฬา พายองเมืองทองยูไนเต็ดโอ้ โอ้ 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 ครับก็จากเหตุการณ์ หยุดเกมไปหลายครั้งนะฮะ แล้วก็นาทีที่ 80 ชลบุรี ส่งเจ้าชายลงมานะฮะ เจ้าชายโบเกียนะฮะ โอเล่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  โอเล่โอเล่ We support เมืองทอง โอเล่โอเล่ We support เมืองทอง เกมการแข่งขันเหลืออีกประมาณ5นาทีนะฮะนี่นาที85แล้วฮะ เดี๋ยว เราเมืองทองจะคว้าชัยเก็บ3แต้มกลับไปที่บ้านนะฮะ ครับนาทีที่89เมืองทองได้ฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ก็เป็นโอกาส สุดท้ายในเกม90นาทีนะฮะของเมืองทอง แต่เมืองทองยังนำชลบุรีอยู่ 1-0 นะฮะ เล่นลูกสูตรนะฮะ ครับเกม90นาทีจบไปแล้วนะฮะทดเวลา4นาทีนะฮะ เดี๋ยวเมืองทองจะเป็นผู้เปิดเล่นลูกเตะลูกนี้นะฮะ ครับเกมในสนาม เดือดนะฮะ แล้วก็แฟน เมืองทองก็รอ การเป่านกหวีดของกรรมการนะฮะหมดเวลาและชลบุรีเป็นผู้ที่ไม่ยอมนะฮะชลบุรียังถือว่าเขายังมีโอกาสในเมื่อกรรมการยังไม่เป่าจบเกมการแข่งขันนะฮะ ชลบุรีบุกต่อเนื่องเลยนะฮะ ท้ายเกมเป็นเกมที่บีบหัวใจของเมืองทองมากเลยนะฮะ มาริโอ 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 ดันโยปีนปีนข้าปีนข้าปีนปีนเหมือนมาริโอปีนเหมือนมาริโอดันโย ดันโยปีนเหมือนมาริโอดันโยตก สู่จุดหมาย เราคือแชมป์ทานไทยพรีเมียร์ลีก เมืองทองเมืองทองเมืองทอง สู่ผู้กล้าของเรา เพลงเสียงร้องเป็นกำลังใจให้กับเขา ฝากไว้ สู่จุดหมาย เราคือแชมป์บอลไทยพรีเมียร์ลีก เมืองทองเมืองทอง เมืองทองเมืองทองยูไนเต็ด เมืองทองเมืองทองเมืองทอง เราคือแชมป์บอลไทยพรีเมียร์ลีก เราคือแชมป์บอลไทยพรีเมียร์ลีก ครับสำหรับรายการวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะเราเปลี่ยนรายการไปอยู่ในช่องใหม่นะฮะช่อง Bossa pdtv นะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะฮะแล้วก็วันนี้ก็ ขอขอบคุณคุณหนุ่มนะฮะ ผู้อำนวยการเยาวชน อะคาเดมี่ ชลบุรีเอฟซีนะฮะแล้ว ก็ขอบคุณแฟนๆเมืองทองทุกคนนะฮะ และก็ เรายังเชื่อมั่นใน Mario Way นะฮะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะและเจอกันใหม่ในรายการฟุตบอลพาเที่ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนติดตาม EP ต่อไปนะครับ